ได้เวลาหาตัวแทนเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้แล้วนะครับ หรือจะพูดในภาษาบ้านๆคือเอาไม้จิ้มตูดมันได้แล้วนะครับ เจมี่คาราเกอร์นั่นเอง จมคารกอของลิเวอร์พูลนะ <laughs> ได้ออกมาส่งสัญญาณนะครับ บอกถึงแฟนๆลิเวอร์พูลนะ ถึงสโมสรถึงเจอร์เก้นคล็อปนะครับ บอกว่าหาตัวแทนเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้แล้ว หรือหาคนที่จะเข้ามาแย่งตำแหน่งกับเขาได้แล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ใครๆก็ใครดูใครก็รู้ครับว่าเหมือนกับทางเทรนเนี่ยหมด passion ไปแล้วครับ หมดความท้าทายไปแล้วครับ เพราะอะไรเจ้าตัวประสบความสำเร็จในยุคเจอร์เก้นคล็อปอย่างมากเลยนะครับ ในช่วง ห้า ปีที่เขาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเขาคว้ามาแล้วทุกถ้วยรางวัลนะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับเขาหมดไฟไปแล้วกับกับตำแหน่งของเขานะครับ ทางคาราเกอร์บอกว่าตราบใดที่เนี่ยเมื่อเทรนอะเทรนฟอร์มตกอย่างเงี้ยคล็อปก็รู้สโมสรก็รู้แฟนๆยิ่งรู้ไปใหญ่แล้วว่าเทรนฟอร์มตกขนาดนี้แต่ยังไม่มีการถูก drop เป็นตัวสำรอง ยังไม่มีการถูก drop แบบอย่างกรณีศึกษาอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ ที่เทนฮากให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีกก็ปรับปรุงไม่ได้จน drop เป็นตัวสำรอง แต่ว่าเขา drop เพราะว่าเขามีตัวแทนเขามีตัวแทนเขามีเขามีมาร์ติเนสเข้ามาเลยเป็นสามารถ drop แม็กไกวร์ได้ฮะแต่ของลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่มี เราไม่มีคนที่จะแทนเทรนได้ดีอีกแล้วนะครับคนที่จะแทนแทนได้พอที่จะดีอ่ะ ก็ครึ่งๆลงไปเหมือนคล้ายๆกันโจโกเมส ส่วนอีกคนหนึ่งที่พอจะทำได้ดีคนนึงก็คือเจมิเนอร์ที่แบบว่าก็โรยลาก็แก่ไม่รู้จะแก่ยังไงแล้วนะฮะซึ่งคาราเกอร์เนี่ยก็บอกว่าต้องซื้อ <laughs> ต้องซื้อคือนอกจากกองกลางอ่ะที่เป็นปัญหาเป็นหลุมใหญ่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้อีกจุดหนึ่งที่ต้องแก้ไขอย่างด่วนเลยก็คือแบ็คขวา คือไม่จำเป็นจะต้องเอาแบบระดับราคาของแบ็คขวาตัวจริงก็ได้นึกภาพออกไหมครับแต่ให้เอาแบบ เป็นตัวสำรองชั้นตัวสำรองเกรด A อ่ะเออที่สามารถแย่งกับอาร์โนได้เหมือนกับทางฝั่งซ้ายของเราฝั่งซ้ายเรามีโรเบอร์สันถูกไหมครับแต่เรามีซิมิการ์ดด้วยซิมิการ์ดที่มันพร้อมที่จะแย่งโรเบอร์สันตลอดเวลาเลยนะ คือสองคนนี้ลงนี่แบบไร้รอยต่อทอเต็มผืนเลยนะฮะสองคนนี้นะฮะคือโรเบอร์สันอาจจะแบบว่าฟอร์มดีกว่าคีคีกว่าหน่อยนึงถ้าเป็นตัวเลขโรเบอร์สันสิบซิมิการ์ดจะอยู่ประมาณแปด เก้าอยู่ประมาณนี้นะครับคือเขาสามารถเทแทนกันได้แต่ทางขวาเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มานานเลยพอเทน drop แล้วก็คือ drop เลยคือแล้วถ้าเกิดโดนเจาะทางของขวาก็เรียบร้อยเลยอีกอย่างหนึ่งอ่ะปีกซ้ายในยุคนี้ถนัดขวาและเป็นประเภทเลี้ยงตัดในกันเกือบทุกคนนะฮะ คือตกเกือบทุกคน เหมือนเป็นแบบทุกคนแบบมาเพื่อเป็นพิมพ์เดียวกันอะมิโตะมะมิวินิซิอุสอะไรคือแบบเลี้ยงตัดเข้าในตัดเข้าในแล้ว เทนแล้วก็มาในยุคของเทนที่ฟอร์มตกด้วยนะมันก็เลยไม่รั่วรั่วทีนี้ <laughs> รั่วหนักเลยคาราเกอร์ก็เลยออกมาบอกว่าก็ต้องหาคน ไม่ใช่ต้องไม่ใช่หา เขาเรียกว่าไม่ใช่หาตัวจริงหรอกไม่ได้ใช่หาตัวจริงที่ต้องราคาแบบระดับแบบเหยียบร้อยล้านที่จะเข้ามาแทนเทนหาตัวสำรองที่จะเข้ามากดดันเพื่อเข้ามาแย่งตำแหน่งกับเทนให้เทนน่ะ งัดฟอร์มเก่งขึ้นมาให้ได้อีกเหมือนเดิมนะฮะซึ่งอย่างน้อยเนี่ยคาราเกอร์เขาก็ไว้ใจว่าเทนยังไงก็คือเคยเป็นแบ็คขวาอันดับหนึ่งของโลกมาก่อนซึ่งนี้ก็คือเรื่องจริงนะครับ เทนก็เคยเป็นแบ็คขวาอันดับหนึ่งของโลกมาก่อนนะครับในฐานะที่คว้าความสำเร็จกับลิเวอร์พูลมาแล้วทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าฤดูกาลนี้คือเขาไม่เข้าใจตัวเอง <laughs> เขาไม่เข้าใจตัวเองเขามีฟอร์มการเล่นที่ถดถอยลงไปนะครับจอมอคารากรเนี่ยเขาเรียกบอกว่า ควรที่จะปั้นเด็กขึ้นมาแย่งตำแหน่งกับเทรนได้แล้วนะหรือไม่ก็ซื้อเด็กซื้อเข้ามาใหม่นะเพื่อมาแย่งตำแหน่งกับเทรนนะครับเพื่อให้มันเกิดการแข่งขันมากขึ้นนะครับไม่งั้นเทรนก็จะรู้สึกว่าเออกูเล่นกูยังเล่นดีเนี่ยเพราะกูไม่ได้โดน drop นี่หว่าเออก็จริงของมันนะก็มันมันไม่โดน drop อะเพราะมันเล่นดีเพราะมันมีมาเล่นดีอยู่คนเดียวในตำแหน่งนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นคล็อปต้องรีบต้องแก้ไขนะครับต้องซื้อเข้ามาเพิ่มนะครับบอกเลยว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยเหนื่อยใช้เงินเยอะแน่ๆครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนเกือบทั้งทีมนะอ่ะกองหน้าเราไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกองหน้านี่เราเราแพ็คเต็มเรียบร้อยแล้วกลางเนี่ย กลางเนี่ยแทบจะยกชุดฮะกองหลังเนี่ย จะอยู่ได้อีกกี่ปีฮะ ฟานไดค์ก็สามสิบกว่าสามสิบเอ็ด สามสิบสองแล้วโกนาเต้เนี่ยก็เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ไม่เจ็บ โกเมสไม่ต้องพูดถึงช่างแม่งฮะส่วนอีกคนหนึ่งก็ ใครอะมาติบก็เดี๋ยวก็จะต้องย้ายนะฮะเพราะไม่รู้จะได้ต่อสัญญาหรือเปล่าคือตั้งแต่กลางลงมาหลังนะลิเวอร์พูลต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบยกใหญ่เลยยกใหญ่ต้องมีการถ่ายเลือดแบบ หนักๆเลยอะแล้วงบที่คาดว่าจะได้มาร้อยถึงสองร้อยล้านปอนด์ซึ่งไม่รู้จะได้มาหรือเปล่าไม่พอแน่ๆ ปวดหัวบอกเลย <laughs> ปวดหัวแทนเจอร์เก้นคล็อปนะครับ สู้กันต่อไปแล้วก็หวังว่าจะได้นักเตะเข้ามาใหม่ เพื่อมากระทุ้งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ตามปากของเจมี่คาราเกอร์นะครับหวังว่า จะแก้ปัญหาได้นะครับในตำแหน่งของแบ็คขวานะครับ